สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องโจรถไถซิ่งตามเคยนะครับ วันนี้กะบ่มีหยังหลายครับพี่น้องพามาล้างรถครับ มาล้างในน้ำแกงนะครับ บ่มีเวียกมีงานครับวันนี้ก็มาล้างรถ คนล้างก็จักไปใส่เลย มาแล้วแม่ มาล้างรถนะแม่นี่ ท่วมไปแล้วพี่น้อง มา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 ล้างรถนี่ เบิ่งคนล้างรถผมกับพี่น้อง โอ้ล้างให้มันสะอาดเด้อ ช่างไทยหนองปะตองเด้อนี่เบิ่งเด้อครับ เบิ่งหน้าเพิ่นไว้เด้อครับ เพิ่นเปิดร้านปะยางเด้อครับ
มื้อนี้เปลี่ยนอาชีพกลับมาเป็นเด็กล้างรถนะ
วันนี้เพิ่นเปลี่ยนอาชีพครับ มาล้างรถไถครับมื้อนี้ บ่มีเวียกเพิ่นว่านอนสองมื้อแล้วเพิ่นว่างานบ่เข้าร้านจักมื้อ
ช่วงนี้เบิดงานฝนตก
เบิ่งบรรยากาศโอ้พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมหมดแล้ว อ่าหุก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 ให้มันสะอาด